มาอีกรายคดีหวยอลเวงทำไงดีสลากที่เขียนชื่อจองไว้ถูกสิบสองล้านแม่ค้าโบยขายไปแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขต่างๆมาฝากท่านอีกแล้วนะคะ มีคดีหวยอลเวงมาอีกแล้วนะคะงวดนี้ เป็นคดีสิบสองล้านนะคะ ลูกค้าสาว อยากได้ลอตเตอรี่สองใบนะคะ แต่ลืมเอาเงินมาตกลงจองกับแม่ค้าเขียนชื่อ จองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะ หลังหวยออกถูกรางวัลที่หนึ่งมาทวง ปรากฏว่าแม่ค้าอ้างขายไปแล้วโบยไม่จ่ายเงินจะรู้ได้ยังไงว่าเอาหรือไม่เอา นี่เลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะคะที่สภ.เมืองสกลนครนะคะนางไพรมณีพลราชมอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะอาชีพค้าขายในเขตเทศบาลนครสกลนครนะคะเข้าแจ้งความว่าเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลขแปดสามห้าห้าสามแปดงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ขณะนี้ลอตเตอรี่อยู่กับคนขายซึ่งเธอบอกว่าเธอได้จองไว้แต่คนขายกลับบอกว่าขายลอตเตอรี่ใบนั้นไปแล้ว โดยนางไพมณีนะคะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เธอได้รำบวงสรวงที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงจากนั้นเธอก็ได้ไปเสี่ยงโชคเลขท้ายรถเธอนะคะคือห้าสามแปดซึ่งเป็นเลขที่ซื้ออยู่ในใจก่อนจะไปเจอเลขดังกล่าวกับคนขายลอตเตอรี่ที่ซื้ออยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็เห็นว่ามีเลขสองใบที่เป็นเลข แปดสามห้าห้าสามแปดจากนั้นเธอก็ตกลงซื้อขายกันด้วยการจองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนั้นเธอบอกว่าเธอลืมเอากระเป๋าตังไปนะคะจึงติดหนี้ไว้และขอเขียนชื่อไว้ข้างหลังลอตเตอรี่ทั้งสองใบพอเจอกันวันหลังค่อยจะเอาเงินให้นะคะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยต่อมาวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันออกรางวัลคิดว่าน่าจะถูกรางวัลอื่นหรือเลขท้ายสามตัวจึงตัดสินใจโทรหาคนขายแต่ก็ลืมจนถึงวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาพอคิดได้ก็เปิดอินเทอร์เน็ตดูพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลขแปดสามห้าห้าสามแปดจึงรีบโทรขอลอตเตอรี่กับคนขายแต่อีกฝ่ายบอกว่าขายไปแล้ว ซึ่งเธอก็บอกว่าขายไปได้ยังไง ก็ตกลงซื้อขายกันแล้ว อีกฝ่ายอ้างว่าซื้อแต่ไม่ได้จ่ายเงิน จะรู้ได้ยังไงว่าจะเอาหรือไม่เอา ตอนหลังนะคะ เธอตามไปถึงบ้านคนขายลอตเตอรี่เลยนะคะ เพื่อถามว่าขายไปได้ยังไงในเมื่อเขียนชื่อไว้ข้างหลังแล้ว ปรากฏว่าอีกฝ่ายบอกว่าใครก็ขึ้นเงินได้หมดลอตเตอรี่อยู่กับใครก็เป็นของคนนั้น ก่อนที่คนขายลอตเตอรี่จะบ่ายเบี่ยงยังไงก็ยืนยันว่าขายไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณไพมณีเธอบอกว่าเธอซื้อลอตเตอรี่กับคนขายคนนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอแล้วก็นางรำอื่นๆเคยซื้อขายกันแบบนี้ พอรางวัลออกคนขายก็จะเอาลอตเตอรี่ไปส่งแล้วก็เก็บเงินแล้วก็และลอตเตอรี่ที่จองไว้มันมีชื่อเป็นสิทธิ์ของเธอ แต่ว่าอีกฝ่ายบอกว่าเอาไปขายแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เธอจึงไปขอความเป็นธรรมและขอยืนยันว่า เขียนชื่อไว้ที่ลอตเตอรี่แน่นอนนะคะจำได้แม่นเพราะ เธอบอกว่าเธอตั้งใจซื้อห้าสามแปดซึ่งตอนเห็นลอตเตอรี่ห้าแปดสามห้าห้าสามแปดเนี่ยเลขมันสลับกันแปลกดีจัง เธอบอกว่าเธอจึงเลือกเอาแล้วก็จำง่าย ตอนนี้เธอบอกว่าอยากฝากถึงคนขายด้วยว่าเอาความจริงใจมาพูดกันดีกว่า พรุ่งนี้ จะเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งตามที่นัดหมายไว้ นี่ก็คือคดีหวยอลเวงนะคะ ก็ไม่รู้จะจบยังไงนะคะ เพราะว่า เขียนไว้แล้วปกติถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มานี่ เขาบอกว่าแสดงความเป็นเจ้าของต้องเขียนชื่อ ตัวเองลงไปที่หลังลอตเตอรี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าคดีนี้จะจบแบบไหนนะคะ นี่เลยนะคะ คือคดีหวยอลเวงนะคะ เงินไม่เข้าไข่ออกไข่นะคะ สวัสดีค่ะ